ทรัมป์เคือง มารีอา โครินา มาชาโด นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนจากเวเน คว้าโนเบลสันติภาพ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม คณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่กรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์ ประกาศมอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพประจำปี 2025 ให้แก่มารีอา โครินา มาชาโด นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนจากเวเนซุเอลา โดยคณะกรรมการโนเบลแห่งนอร์เวย์ระบุในคำประกาศว่า มารีอา โครินา มาชาโด ได้รับรางวัลนี้ จากการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการส่งเสริมสิทธิตามระบอบประชาธิปไตย ให้แก่ประชาชนชาวเวเนซุเอลา และจากการต่อสู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านจากระบอบเผด็จการ ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างเป็นธรรมและสันติ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลจะได้รับเงินรางวัล 11 ล้านโครนสวีเดน หรือราว 38 ล้านบาท สำหรับพิธีมอบรางวัลโนเบลทั้งหมดจะมีขึ้นในวันที่ 10 ธันวาคม ข่าวระบุว่ามีผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีนี้จำนวน 338 รายชื่อ เป็นบุคคล 244 รายชื่อ และองค์กรอีก 94 รายชื่อ ผลรางวัลผู้คว้าโนเบลสาขาสันติภาพที่ปรากฏออกมาเป็นการดับฝันของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ที่แสดงความปรารถนาต่อสาธารณชนอย่างเปิดเผยว่า เขาสมควรเป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ โดยอ้างเสียงสนับสนุนจากผู้นำชาติพันธมิตร และผลงานของตนเอง ที่ทรัมป์กล่าวอ้างว่านับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมา หลังจากเขากลับมารับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยสอง เขาสามารถช่วยยุติสงครามความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโลกได้ถึง 7 แห่ง ซึ่งรวมถึงปัญหาพิพาทขัดแย้งแนวชายแดนไทยกัมพูชา และหากแผนสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่เขาเสนอบังเกิดขึ้นได้ในฉนวนกาซาก็จะเป็นแห่งที่ 8 ขณะที่ผู้นำกัมพูชา อิสราเอล และปากีสถานต่างประกาศว่าได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ให้ทรัมป์สมควรเป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีนี้ จัดทำโดย nur TV ทีวีแห่งแสงสว่าง